สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้มาทดลองไฟนะครับ บนจอนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ ก็เลยลองเทสดูนะครับ ช่วงนี้ได้หยุดพักนะครับ สถานการณ์โควิดนะครับ ช่วงนี้นะครับ เขตพื้นที่บุรีรัมย์เรานะครับ ห้ามมีงานมหรสพนะครับ อันนี้ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ เรื่องของสายยังไม่ได้เก็บนะครับ นี่ลองทดสอบดูเฉยๆนะครับ ทดสอบในส่วนของนะครับ ความถูกต้องของไฟนะครับนะครับ วันนี้ก็ได้ลองเทสนะครับ อุปกรณ์นะครับ แม่ข้างในนะครับ ก็ได้นำมาตรวจสอบเช็คนะครับ ข้างในก็เต็มนะครับ ในอุปกรณ์วันนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ที่ทดลองนะครับ ทดลองทำอยู่ที่โกดังนะฮะ เสร็จว่าจะทดสอบนะครับ ในส่วนของไฟทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับ กับพื้นที่ข้างนอกนะครับ โล่งๆนะครับ เดี๋ยวจะลองนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้มาหายคิดถึงกันนะครับ กับทีมงานอั่งเปามูฟวี่นะครับ กับระบบไฟบนจออีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของไฟนะครับ อีกประมาณสองชุดนะครับ ที่จะทำเพิ่มอีกนะครับ เป็นในส่วนของด้านล่างจอนะครับ ที่กำลังจะดำเนินการนะครับ ในส่วนของไฟ รวมไปถึงนะครับ ไฟตัวอักษรอีกนะครับ กับ นีออนเพล็กนะครับ ตอนนี้ก็สั่งอุปกรณ์มาละ เหลือแต่ว่าจะประกอบนะครับ ประกอบทำเดี๋ยววันไหนเสร็จก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นะครับ ในส่วนของไฟนะครับ อันนี้เราก็ลองมาทดสอบในส่วนของไฟที่นะครับ ชุดนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ในช่วงค่ำๆนะครับ อาจจะช่วงนี้เราลองดูในความนะครับ สายไฟยังไม่ได้เก็บนะครับ <laughs> ระยงระยางเลยทีเดียวเนาะนะครับ ก็ คิดเองทำเองนะครับ ก็อาศัยว่า ชื่นชอบนะครับ ก็ทดลองทำนะครับ ทดลองทำไปนะครับ ทดลองทำไปเรื่อยๆนะครับ เรียนรู้นะครับ ศึกษาเรียนรู้ไปนะครับ เพราะว่า จริงๆเป็นไฟที่ขึ้นตามเสียงเพลงนะฮะ อันนี้เรายังไม่ได้ต่อในส่วนของ เสียงเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นการทดลองแบบเมนวลนะครับ ทดลองเมนวลเฉยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ทดลองในส่วนของ เสียงอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้เป็นการนำมาให้เพื่อนๆได้ชมหายกัน หายคิดถึง <laughs> ไม่ได้เจอเจอ เอฟ ซี นะครับ อั่งเปามูฟวี่นะครับ ช่วงนี้ นะครับ สถานการณ์ โควิดนะครับ ก็เลย ให้ หยุดพักนะครับ ในส่วนของ โซนเกี่ยวกับความบันเทิงต่างๆนะครับ ตอนแรกนะครับ คิวงานก็จะมีลงในช่วงของต้น เดือนนะครับ แต่ก็โดนระงับไปนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ตอบสนองนโยบายของรัฐนะครับ เราก็มา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในส่วนของระบบไฟกันไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจและก็ติดตามในส่วนของ ทางช่องอั่งเปามูฟวี่นะครับ อั่งเปามูฟวี่ภาพยนตร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวมีข่าวดีในส่วนของการแจกเสื้อ เอฟ ซี นะครับสำหรับ ท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ ในส่วนของ ช่อง YouTube นะครับ เราก็จะแจกในเสื้อ กะว่าจะแจกทุกเดือนนะครับ จับแจกทุกเดือนเลยสำหรับ เอฟ ซี ของเรานะครับ ท่านใดที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ จับแจกนะครับเสื้อ ทีมงานอั่งเปามูฟวี่นะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงในส่วนของการทดลองเสียงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาชมอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ